ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาบัง วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า RE อะไรสักอย่างผมก็ลืมเหมือนกันนะช่างมัน วันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวละครอ้าว มาแล้วโอเค วันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Mastermind กันแล้วกันนะครับผม ก็ Mastermind เนี่ยอนาคตจะปล่อยออกมาหลายตัวเป็นตัวละครที่จะเป็นแบบฆ่าคอยขัดขวางเจ้าพวกมนุษย์อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง ผมก็จะมาเล่น Mastermind ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ แล้วก็ตัวที่ผมจะมาเล่นวันเนี้ยมันก็มีแค่ตัวเดียวก็คือตัว Mr.X นั่นเอง หรือจาก ภาพยนตร์ในซีรีส์ของ RE 2 Remake นั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผม เราเจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นการเจอห้องที่ไวมากๆนะครับผมสำหรับใครอยากเล่นนะครับผมก็ไปโหลดมาทดลองฟรีได้ แต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแถมมากับพวก RE 3 ที่เราสั่งซื้อไปหรือเปล่านะ ซึ่งผมก็สั่งซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวโค้ชจะมาส่งภายในวันที่3ครับผม แล้วผมก็จะอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูภายในวันที่4เลยแล้วกัน ไปกด space เริ่มไปเลย เอาเป็นด่าน downtown ไปแหละ ผมจะเป็น preset แบบนี้ก่อนไหมท่านผู้ชม ให้กุญแจอยู่ข้างในสุด จะได้ตกมันๆหน่อย จัดไว้ ถ้าเกิดเสียง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมมันเลือกได้เหรอ เอ๊ะ อ๋อ ตัวนี้เอาล็อกใน area 3โอเค ก็คือผมจะ กด Tab ก่อน เริ่ม โอเค ก็คือผมอาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดที่มันดังขึ้นมาแทรกอะไรพวกนี้ก็ขออภัยด้วยนะ คือมันอาจจะสร้างความรำคาญนิดนึง แต่ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ก็ สุขสันต์วันโกหกโลกแล้วกันนะครับผม ก็ วันนี้วันโกหก ก็อย่าไปโกหกใครเขาล่ะครับผม ก็เดี๋ยวผมทำการแจกเงินคุณผู้ชมแบบ500,000 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ ล้อเล่นนะ มันก็เป็น วันที่1นะครับผม ก็คือ April Fool Day นั่นเองตามหลักของศาสนาคริสต์นะครับผม ก็ โอเครอโหลด 2% ไม่รู้ ผมกลัวเจอแบบพวกตี้คุณภาพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอพวกตี้คุณภาพเมื่อไหร่อ่ะ คนที่เล่นยากคือผมไปแหละ เพราะว่า เรามี1มันมี4ใช่ไหม แล้วผมมันแบบ ต้องกดทั้งเปลี่ยนปุ่มมานั่งเลือก แล้วผมอธิบายในเกมแล้วกันในตัว Mastermind นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงท่านผู้ชมทำนานจังวะ มาละ
Bonjour.
โอเค เนี่ยเราต้องนั่ง
The wheels of fate led you to a strange place today.
เลื่อนอะเดี๋ยวผมขออนุญาต วางแป๊บนึง
Let us see if you will walk away
ดักไว้ โอ เค แล้วก็มาซอมบี้หมาผม
or not.
ตั้งไว้ก่อน แล้วก็ซอมบี้ตัวนี้
There will be no rest here for your corpse once you are gone.
โอเค โอ้ยท่านผู้ชมซอมบี้นี่โหดครับผม เดี๋ยวเราผมฉีดยาให้มัน ผมจะพอมา มันยังไม่มาอีกว่ะ มาแล้ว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  เปิดมา มาดิมาดิมาดิ มาเร็วมาเร็วผมพร้อมฉีดยาแล้ว มา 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 พร้อมตายย่างจ้าพ่อหนุ่ม พร้อมตายย่างจ้าพ่อหนุ่ม โอ้เจ็บนะเจ็บนะ สมิธโมโหนะจ๊ะ เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ โอ้ฟาดฟาดฟาดไปหนึ่งขอยาสาม มาผมพร้อมมาชม จัด แตกซะ โอ้โหฮิวเฉยเลยมาดิ ตายตายตายโอ้โหไม่ทันว่ะ นี่แหละชมมันอย่างเงี้ยแหละ ซอมบี้หมามา เดี๋ยวผมต้องหันไป ล็อกประตูก่อน รอไปนึง เดินไปเดินไปเหยียบกับดักแน่นอนนะพูดเลย โอ้ยคิวอีกแล้วว่ะ เหยียบ เหยียบอีก สวย ล็อก
You run and run, but I have done you a favor.
เอามาดิ
Look around this beautiful place.
ผมคุมเอง
Sometimes it's easiest just to do things yourself.
มานี่ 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 ยังตายยังตายใจเย็น มาดิมาดิมาดิ โอ้โหตายแล้วซอมบี้ เฮ้ยยังไหวอยู่โอ้อึดมาก อึดมาก
The pen of fate awaits writing the final line for you.
อึด มาก แอบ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 
It's okay.
ปิดประตูปิดประตู มาดิ มาดิ คิวฮอปนี่เร่ง เร่ง เร่ง โหไอ้นี่มันยังไม่ตายคุณผู้ชมอึดมาก เดี๋ยวมันเจอปืนผมแน่ ผมต้องย้ายที่ฮะ เข้ามากล้องใน
A single bullet like this will rarely kill you.
มา ตายซะ ตายซะ ผมไม่ตายเหรอ คุณผู้ชมมันแฮกกล้องผมวะ ผมว่าละสวยแล้วผม วาง โอเค เดี๋ยวมันเจอหมาซอมบี้ผมแน่เอา อย่างนี้สวยดิ อย่างนี้สวยดิ ล็อกประตูฮะ โอ เคขังไว้
You can find another route or try to beat the law.
ก่อน เดี๋ยวเจอดี แน่
This is
เดี๋ยวเจอดีแน่
Bloody McBloodface.
ผมพูดเลยครับผมเดี๋ยวรอไว้คุณผู้ชม คือผมก็จะลงลิกเกอร์นะ เจ็บไปดิเจ็บไปดิ อย่างนี้สวยอย่างนี้สวย เหยียบปะเหยียบปะ
I might be able to see something.
Whack.
โอ้เหยียบอีกแล้ว
He feels no pain.
มาเดี๋ยวเจอดีแน่
The perfect machine for this endeavor.
เดี๋ยวเจอดีแน่นอน มา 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 มา
You might succeed if you try again later.
มา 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 ก็มาดิครับข้องใจหรือเปล่า ข้องใจหรือเปล่าก็มาดิฟะ เอาหนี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 จุกดิ ตายยากนะผมเอาดิ
Could have gone worse.
โถ่ เดี๋ยวมันเจอผมแน่เดี๋ยวมันรู้เรื่องแน่ผู้ ชม
This really is not a very efficient way of ending your life.
เดี๋ยวมันรู้เรื่องแน่ เดี๋ยวมันรู้เรื่องแน่เดี๋ยวมันรู้เรื่องแน่ครับผม
Orders are orders.
เดี๋ยวมันรู้เรื่องแน่ โอ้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 มันตีไม่ยับเลยมันตียับเลย โอ้มันตียับเลยผู้ชม ผมจะฆ่ามัน เดี๋ยวจุกอีกทีนึงมาดิมา ดิ
All the pieces I have put in place led you here.
เล็งตัวเดียวตอนเนี้ย
You have no hope.
มา มา มาตายหมดปะ ตายหมดปะตายหมดปะตายหมดปะ โหพี่เพื่อนนะ
Attention.
เอามีไฟไม่โดนเฉยเลย
Better luck next time.
ผมบั๊กท่านผู้ชมผมบั๊กตอนนี้ ผมทำอะไรไม่ได้ท่านผู้ชม มาดิ มาดิมาดิ มาดิ
There are glaciers with
โหผู้ชมมาต่อยผม โอ้โหมันทำผมระเบิดว่ะคิดว่าผมยอมเหรอ คิดว่าผมยอมเหรอ คิดว่าผมยอมเหรอ เดี๋ยวเจอลิกเกอร์สายโหด คิดว่าผมยอมเหรอ คิดว่าผมยอมเหรอ ฮะ เดี๋ยวผมเอาจริงแล้วกันเดี๋ยวคุณ หนาวแน่
I don't like being watched.
เดี๋ยวคุณหนาวแน่ผมพูดเลย เดี๋ยวคุณหนาวแน่คุณหนาวแน่ผมพูดเลยฮะจังหวะนี้พวกนี้มันซ่าผู้ชม มันซ่าพวกนี้มันซ่า พวกนี้มันซ่า โหอาวุธกระบองไฟมันน่ารำคาญมากท่านผู้ชม
Something useful here.
โถเอ้ยผมเซ็งว่ะ ไม่เป็นไร
Okay, you found it. I will now throw you a bone.
ประตูนี้ผมจะวางดักไว้ก่อนนะ อ้าวไปไหนจ๊ะ อู้ระเบิด เจ็บนะเจ็บนะเข้าไปข้างในเหรอ
Well done. Sometimes it's easiest just to do things yourself.
มาเปิดมา
You understand me.
เปิดมาดิ
Me?
แอบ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  ผมไม่เปิดมาวะ ผู้ชมมาครับผู้ชมมันคือมันไม่กล้าเปิดมา โอ้มันแฮกกล้องผมว่ะ ลำบากเลยทีเนี้ย ของจริงมันมาตอนนี้แหละครับผม ชิบหายแล้วมัน เดี๋ยวมันเจอลิกเกอร์แน่ เข้ามาก็ตายผมพูดเลย เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ อย่างนี้สวย อย่างนี้สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวย
Go find a place to use that.
โอ้โหมันอึดจังวะผู้ ชมมันอึดมากอะ
There is more fun ahead. Fun for me, at least.
โถ่เอ้ย เซ็งว่ะ
Still alive?
เดี๋ยวนะ
Mostly? Oui.
มาดิ มาดิไปไหนอะไปไหน
Reveal.
ไปไหน
I don't freak easy, but that was close.
ไปไหน
You're gonna love this.
Nice try, but that will not make you much safer.
ผมไปแล้วว่ะท่านผู้ชม นี่แหละ นี่สามคนนั้นยังสู้ยากเลยอ่ะถ้าเกิดไทยแลนด์มาผมว่าน่าจะสู้ยากกว่านี้อีกอะ ตามความคิดผมนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราค่อยๆเล่นไป
Bravo!
มาโอ้กระตุกนิดนึง
Let us see how much further you can go.
กระตุกนิดนึงขออภัยด้วย มันอยู่นี่ใช่ปะผมต้องตั้งกล้อง ซอมบี้หมาดัก ตัวนี้ดักเลยฮะตัวนี้ตัวโหด บอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยตัวโหดฮะ เดี๋ยวมันน่าจะมาทางนี้ปะ ใช่ไหมผู้ชม ยิงจากนี้แล้วกัน ไปไหนของมันวะ มันยังไม่ออกมาเนาะ ผมจะรอสักครู่หนึ่งฮะ เอาแท็บวางไว้ตรงนี้ โอเคสวยเลย ซอมบี้เนี้ย เดี๋ยวเรามาผมจะฉีดยาให้ซอมบี้ผมเนาะมาละ คิวคิวคิว มาดิ มันจอมันซ่าเว้ยมันซ่ามันซ่า
He feels no pain. The perfect machine for this endeavor.
มัน ซ่า โอ้โหมันต่อยผม โอ้ผมตะโอ้โห มาดิ ขอร้องน้องอย่าซ่าได้ปะ ขอร้องอย่าซ่าได้ปะ โหมันต่อยว่ะโหตัวนี้มันเป็นตัวหมัดอะ โถเว้ยเซ็งว่ะ มันต่อยผมสะน่วมเลย
There's gotta be something useful here.
มาเดี๋ยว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  ซอมบี้หมา ไปทำไมเดี๋ยวตายแน่เดี๋ยวนี้ตายแน่ผมพูดเลย โอ้โหผู้ชม โถ่เอ้ย เอาจริงผมอยากใช้ไทยแลนด์นะแต่ว่า แค่มันยังใช้ไม่ได้อะประมาณนั้นแหละคือมันยังใช้ไม่ค่อยได้เว้ย
I have a first aid kit for your boo-boo.
โอเค โอเค อีกตัวนึงไปซื้อยาแล้วป่าวะผมว่า โอ้ยผมเลื่อนเมาส์ไม่ได้
That was a really good try.
ท่านผู้ชมอะเห็นอะไรปะ ล็อก แล้วคุมเลย
This really is not a very efficient way of ending your life.
ล็อกแล้วคุมเลยล็อกแล้วคุมเลย
But
มันต่อยผมแล้วท่านผู้ชมโคตรน่ารำคาญเลยตัวเนี้ย
orders are orders.
โถ่เอ้ย เดี๋ยวมันได้ไปเลย
Healing spray deployed.
โหมันแฮกกล้องผมไปแล้วว่ะไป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 ก็หันไป
Interesting. May ineffective in the long run.
กล้อง 12 เหรอ กล้องนี้โดนปิดอยู่อะ ผมคุมเอง
Sometimes it's easiest just to do things yourself.
ผม คุมเอง
You understand.
ผมคุมเอง
Me?
มาดิ ผมคุมเองฮะ ส้มปิดดิส้มผมต้องออกก่อน ผมต้องปิดประตู ฮะ สั่งปิดประตูก่อน
Almost too easy for you. I will make this harder if you like, oui?
ปิดไฟด้วย
Take a security card and you can go and see what I have prepared for you next.
สั่งเลย โอเค
Protect the planet.
ไอวี่ไอวี่ไอวี่ ลงไอวี่ เออ ปิดประตู
He feels no pain.
ไปไหน
Perfect machine for this endeavor.
รอไอวี่เกิดอยู่นะ ไปไหน โอ้เขาทำมันหนีไปแล้วว่ะ มาดิ ไม่ถึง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  ผมทำอะไรไม่ได้ผมยอมจริงอันนี้ ไปไม่ถึงว่ะ โอเคล็อกประตูไว้ก่อนแล้วกัน แลนด์ไมน์วางไว้นี่ฮะ ปิดไฟดิ โอ้ยหมาซอมบี้หมาโอเค มันสมสู้ยากมากอะตอนเนี้ยปัญหาคือเขาเล่นเป็นงานมากผมสู้แทบไม่ได้เลยว่ะ เขาผมยอมจริงว่าเขาโหดมากเขาเล่นเป็นงานมากอะ รอใช้ Licker อยู่แต่ใช้ทำไมใช้ Licker ไม่ได้วะ โอ้ย Licker อะไรวะไม่ใช่ Licker ผมผิดไทยแลนด์ไทยแลนด์ Mr.X อะ ทำไมผมใช้ไม่ได้อะ นี่ผมงงว่ะไทยแลนด์มันใช้ไงวะ เฮ้ย Mr.X เอาจริงมันก็ตัวเดียวกันแหละ ที่เรียกว่าผมใช้ไม่เป็นเลยเพราะผู้ชมมาใช้ยังไงวะ เอ๊ะ เอ๊ะ
This really is not a very efficient way of ending your life.
ถ้าทำได้อย่างนี้สิ โอ้โหกับดัก
But
มันซ่ามากผู้ชม
orders are orders.
มันระเบิด โอ้โหมาทุบผมอีก โอ้ยอยากให้ผมใช้ ตัวโหดนะ ผมมันต่อยผมคว่ำหมดเลยว่ะ
This is the small gun.
เอาเด็
It still hurts.
มาเถอะวะ
The time has come to begin.
ล็อกไป วาง วาง ท่านผู้ชมคือมัน อ๋อให้ตายเถอะผมจะใช้ยังไงอะไอ Licker เนี่ย ไอ Mr.X อะ จะใช้ยังไงวะ งงว่ะ หรือว่าเราต้องรอเวลาที่มันจะใช้ได้ปะ คือผมใช้ไม่ได้อะคุณผู้ชมผมงงว่ะช่วยใช้แล้วช่วยผมที ผมใช้ไม่ได้ผมงงว่ะ เหยียบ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  สวย
Mine, mine, mine. <laughs> Fuck you all.
เอ๊ะ โอ้จริงอะพี่ไปด่า fuck you เฉยเลยพี่ ปิดไฟอะนะ อ้าวเขาออกมาแล้วเหรอวะ ไอวี่อยู่ห้องนี้ดิ คุณผู้ชมผมคือผมใช้ไม่ได้อะ Licker อะ หนักใจว่ะ มา พฤติกรรมของแล้วจังหวะเนี้ย
He feels no pain.
จังหวะนี้แหละ
The perfect machine for this endeavor.
มา มาดิ มาดิแล้วเหรอ วัดจังวะ โอ้ยชมมันให้มาอีกแล้วว่ะน่ารำคาญมากเลย ผมก็แค่อยากคุมไอตัวบอสเนี่ยให้มันได้ผมคุมไม่ได้ คือผมคุม Licker ไม่ได้เว้ยเอ้ย Mr.X ไม่ได้ต้องเป็น Licker ว่ะ
You'd like to explain how the fuck you have done this?
ขออภัย ด้วยนะ
Look at you all, you had no chance!
ผู้ชมมันไปแล้ว ว่ะ
Did we give you the right fucking virus? What the hell?
โถ่ผมคุมมันไม่ได้ ผู้ชมมาแล้วเว้ย
Here's Trenchy!
มาแล้วเว้ย มาดิ เดี๋ยวได้เห็นดีกันเดี๋ยวได้เห็น ดี
I have a first aid kit for you.
กัน เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ครับผมพูดเลย ไปไหนวะ เดี๋ยวให้ผมต้องเปิดพลัง
I've seen faster shop mannequins.
จบแน่ครับจบแน่พูดเลยจบแน่ มาดิ มาดิ ตายหมดฮะ ไม่รอดละผมพูดเลย เอ้า มันมีคนหนึ่งรอด ชิบหายแล้ว มันมีคนรอดได้ไงวะ โอ้โหซวยแล้วผม นึกว่ามันจะจบง่ายๆซะอีกนี่ผมรอผมทำให้เขามาถึงด่าน3ได้นะด่านสุดท้ายนะถ้าเขารอดไปอีกก็จบเลยอ่ะ
You should give up now. The next challenge I would not wish upon you.
ผมไม่ยอมแพ้ หรอกเว้ย มันยังไม่ใช่ตอนนี้ คือผมไม่ควรยอมแพ้อะไรง่ายๆเว้ยผมรู้แค่นั้นแหละ คือยังไงเดี๋ยวออกมาปุ๊บมาเจอ Licker ครับผมจังหวะเนี้ย ผมยิงพลังให้หมดเลย มา ลงมาเดี๋ยวมันเจอแน่ผมไม่รู้ละจังหวะเนี้ย โอเค ข้างล่างเนี่ยตอนมีแต่ตัวโหดผมพูดเลย เดี๋ยวหวังว่าจะรอดแล้วกันนะ โอ้ยเอาเว้ย พวกนี้มันคือมันจะฮิวกันเว้ย เดี๋ยวรอตัวโหดก่อน เอาซ่อนไว้ตรงนู้น แจ๋วฮะแจ๋ว ซอมบี้หมาด้วย โซนมาละ ได้เวลา คุม
This really is not a very efficient way of ending your life. But order
ได้เวลาคุมได้เวลาคุม ได้เวลาคุม ตายซะ ลงมาคนเดียวก็ตายดิ
The Wesker virus clearly did nothing for you if this is how slow you are.
ลงมาคนเดียวก็ตายดิลงมาคนเดียวก็ตายดิมาดิมาดิ
Bad luck, my friend.
จบ แค่นั้นแหละไม่งี้
It takes more than brute strength to win.
เหนื่อยจริงๆ ไป15 นาที เลิก กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีครับ